ประเทศนะครับที่ว่ามันมีการเข้าไป วางแปลงสปก.ไม่ว่าจะเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือ อุทยานแห่งชาติ บางส่วนก็ไม่แน่ใจว่าจะมีวนอุทยานสวนรุกขชาติหรือสวนพฤกษศาสตร์หรือเปล่านะครับตรงนี้ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราชัดเจนอยู่แล้วว่าใน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย หกสิบแปด แปลง กับเนื้อที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม ไร่รวมพื้นที่ผนวกด้วยก็ สามพัน กว่าเพราะพื้นที่เตรียมผนวกอีกห้าร้อยกว่าไร่ ก็ตกประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย ไร่ ในเขตอุทยานเลยเนี่ย สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม อยู่นอกเขตอุทยานเป็นแปลงปลูกป่าที่เตรียมผนวกแล้วก็มีงบประมาณและศาลตัดสินแล้วว่ามันเป็นของของป่าไม้นะครับก็ต้องเข้ามาในพื้นที่เราเนี่ยอีกประมาณก็ประมาณรวมแล้วประมาณ สามพันห้าร้อย ไร่ นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะมันถูกวางแปลงไปหมดเลยนะหมายถึงว่าถูกขึงแล้วก็ถูกวางแปลงเป็นแปลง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 และซอยถนน คือ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ที่อยากให้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการวางหมุดของสปก.เนี่ยมันมันมีอภิสิทธิ์ยังไงมีเงื่อนไขทำมันทำไปทำง่ายจริงไปแปะแปะแปะตรงไหนก็ได้อย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้ผมปีหกสิบผมแจ้งสปก.โคราชไปแล้วนะ ผมเคยแจ้งไปแล้ว แล้วก็จบแบบเนียนๆเหมือนกันจบแบบลงเอยแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนั้นผมแจ้งนะที่ทับลาน ตอนแจ้งในทับลานลักษณะเดียวกันมาออกทับซ้อนทับกันในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เราเนี่ยออกแบบเนียนๆกับแปลงคดีด้วยซ้ำแล้ววันนั้นผมแจ้งความไปแล้วแล้ววันนี้ก็สอบสวนแล้วถามคดีเก่าว่าก็จบแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนื่องจากการเข้าใจผิดหรืออาจจะทำโดยไม่มีเจตนาอันนี้รูปแบบนี้มันเป็นมันเป็น format ที่มันลงเอยแบบนี้เพราะฉะนั้นรูปแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเอาใครมา ไม่ว่าจะเอา ส่วนกลางมาหรือมีมีเอา กรมแผนที่ทหารมาเจ้ากรมแผนที่ทหารเอามาเป็นคือมันก็ลงเอยแบบไม่เจตนา นะครับแต่ผมตั้งตั้งตั้งประเด็นไว้แล้วกันนะครับว่าถ้าออกแบบนี้ไม่สวยคือคดีนี้มันไม่ได้เกิดเป็นคดีแรกและครั้งแรกอยู่ใน ผืนป่าประเทศไทย
คือมีความพยายามอยู่ต่อเนื่อง
มันมีทั่วประเทศนะแล้วเราเนี่ยเป็นผู้บริหารเราเป็นหน่วยพญาเสือเก่ามาก่อนเนี่ยเราเราเคยดำเนินคดีเคสพวกนี้อยู่แล้ว แล้วก็เราไปเจอในพื้นที่ของสปก.เนี่ยมันก็มีเป็นแต่กลุ่มนายทุนทั้งนั้นแต่เราเนี่ยไม่อยากไปยุ่งหรอกเพราะว่าพื้นที่บางพื้นที่ที่เขาจัดสรรไปเนี่ยก็ว่าไปแต่ถ้ามาซ้อนทับกับเราเมื่อไหร่ อันนี้เป็นปัญหา ไอ้การซอยแปลงกับ